หมออยากให้ทุกท่านทำความเข้าใจกับช่วงเวลาตั้งแต่หัวค่ำจนถึงเช้าใหม่นะครับ เวลาที่เรานอนหลับนั้น ไม่ใช่เวลาที่ร่างกายหยุดทำงานเฉยๆ แต่เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเราเข้าสู่โหมดซ่อมแซม Repair Mode และโหมดเผาผลาญไขมัน Fat Burning Mode ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดเลยครับ และฮอร์โมนที่เป็นพระเอกในค่ำคืนนี้คือ Growth Hormone GH หรือที่รู้จักกันในชื่อฮอร์โมนแห่งการเติบโต และฮอร์โมนต่อต้านวัยครับ บทบาทของ Growth Hormone นั้นมหัศจรรย์มากครับ มันไม่ได้มีไว้แค่ช่วยให้เด็กๆ เติบโตเท่านั้น แต่สำหรับผู้ใหญ่แบบเรา GH ทำหน้าที่หลักในการ เผาผลาญไขมัน Fat Burning GH จะสั่งการให้ร่างกาย ดึงไขมันที่สะสมไว้ มาใช้เป็นพลังงานในขณะที่เรานอนหลับ แทนที่จะใช้กลูโคส ซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อ Repair and Build GH ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อ และเนื้อเยื่อที่สึกหรอจากการใช้งานระหว่างวันทำให้เราตื่นมาอย่างสดชื่น และมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงขึ้น ซึ่งกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนี่แหละครับ คือตัวช่วยหลักในการเผาผลาญของเรา และเพื่อให้ growth hormone หลั่งออกมามากที่สุด และทำงานได้อย่างเต็มที่ ร่างกายเราต้องเข้าสู่ช่วงหลับลึก deep sleep ในสภาวะที่เหมาะสม ซึ่งตรงนี้แหละครับ ที่มื้อเย็นเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก เพราะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นสวิตช์ปิดการหลั่ง GH ซึ่งฮอร์โมนตัวนั้นก็คืออินซูลินครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อคุณกินอาหารมื้อเย็นเข้าไป ร่างกายก็จะหลั่งอินซูลินออกมา เพื่อจัดการกับน้ำตาลที่ได้จากอาหารนั้น หากมื้อเย็นของคุณเป็นมื้อที่กระตุ้นอินซูลินสูงมาก เช่น มีคาร์โบไฮเดรตแปรรูปปริมาณมาก อินซูลินก็จะยังคงสูงต่อเนื่องไปจนถึงช่วงที่คุณเข้านอน และเมื่ออินซูลินสูง มันก็จะส่งสัญญาณไปที่สมอง เพื่อปิดสวิตช์การหลั่ง growth hormone ทันทีครับ ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ การเผาผลาญไขมันในตอนกลางคืนของคุณจะถูกระงับ กล้ามเนื้อของคุณก็จะไม่ได้รับการซ่อมแซมอย่างเต็มที่ และคุณก็จะตื่นเช้ามาพร้อมกับความรู้สึกอ่อนเพลีย หรือพบว่าร่างกายไม่กระชับเท่าที่ควร ทั้งที่นอนครบ 8 ชั่วโมงแล้ว ซึ่งนี่คือวงจรที่ทำให้คุณลดไขมันได้ยากมาก แม้จะพยายามลดอาหารหรือออกกำลังกายหนักแค่ไหนก็ตาม ดังนั้นเป้าหมายของมื้อเย็นที่ชาญฉลาดสำหรับคนลดไขมัน จึงไม่ใช่แค่การกินให้แคลอรี่น้อยที่สุด แต่คือกินให้ถูกประเภทและถูกเวลา เพื่อให้ระดับอินซูลินลดต่ำลง ก่อนที่คุณจะเข้าสู่ช่วงหลับลึก ร่างกายได้รับวัตถุดิบซ่อมแซม โดยไม่ไปรบกวนกระบวนการหลั่ง growth hormone ในบทต่อไปเราจะมาเจาะลึกถึง 3 สิ่งที่คุณต้องงดเด็ดขาดในมื้อเย็น เพราะสิ่งเหล่านี้คือตัวขัดขวาง growth hormone ที่ทรงพลังที่สุด และจะทำให้ความพยายามลดไขมันของคุณเป็นศูนย์ครับ ถ้าคุณอยากให้ร่างกายลดไขมันขณะที่คุณนอนหลับสบายๆ พลาดไม่ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปสู่เคล็ดลับสำคัญ หมอขอรบกวนทุกท่านที่เห็นว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ และจะช่วยให้คนอื่นๆ ลดไขมันได้ง่ายขึ้น ช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้หมอหน่อยนะครับ การกดไลค์ของคุณคือพลังขับเคลื่อนสำคัญ ที่ช่วยให้ความรู้นี้ไปถึงมือคนที่กำลังต้องการคำตอบ และถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้สุขภาพดีๆ ที่เข้าใจง่ายๆ จากหมออีก อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่องสุขภาพดีง่ายๆ กับหมอช่องของเราไว้ และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดโอกาสในการเปิดสวิตช์การเผาผลาญของตัวเองในทุกๆ ครั้ง ที่หมอมีเรื่องราวดีๆ มาฝากครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องงดในมื้อเย็นกันเลยครับ หมออยากให้ทุกท่านลองสำรวจพฤติกรรมการกินมื้อเย็นของตัวเองนะครับ ว่าอาหารเหล่านี้ยังอยู่ในเมนูหรือไม่ การกำจัดตัวขัดขวางเหล่านี้ออกไป คือขั้นตอนแรกและสำคัญที่สุดในการเปิดโอกาสให้ร่างกายคุณได้เผาผลาญไขมัน ในขณะที่คุณกำลังพักผ่อนอย่างเต็มที่ครับ สิ่งที่ต้องงดข้อ 1 คาร์โบไฮเดรตแปรรูปปริมาณมาก The Insulin Spike Agent นี่คือสิ่งที่คุณต้องระวังมากที่สุดในมื้อเย็นครับ คาร์โบไฮเดรตแปรรูป หรือคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว ที่มีปริมาณมาก และไม่มีใยอาหาร จะเป็นเหมือนระเบิดที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือด และอินซูลินพุ่งสูงอย่างรุนแรงและรวดเร็ว ตัวอย่างของคาร์โบไฮเดรตแปรรูปในมื้อเย็นอันตราย ข้าวขาว ปริมาณมาก หรืออาหารที่เน้นแป้งเยอะๆ เช่น เส้นก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน หรือขนมปังขาว น้ำหวาน น้ำอัดลม หรือเครื่องดื่มรสหวานทุกชนิดที่มาพร้อมกับมื้ออาหาร ของหวาน หรือผลไม้รสหวานจัดที่กินปิดท้ายมื้ออาหารก่อนเข้านอน ทำไมต้องงดเด็ดขาด เมื่อคุณกินอาหารเหล่านี้ในปริมาณมากในช่วงเย็น ระดับอินซูลินจะถูกกระตุ้นให้สูงค้างเป็นเวลานาน ซึ่งหมายความว่าอินซูลินจะยังคงสูงอยู่เมื่อคุณเข้านอน และอย่างที่เราทราบกันนะครับว่า อินซูลินสูงจะปิดสวิตช์การหลั่งโกรทฮอร์โมนทันทีทำให้ร่างกายไม่สามารถดึงไขมันที่สะสมไว้มาใช้เป็นพลังงานได้เลยในคืนนั้น แทนที่จะอยู่ในโหมดเผาผลาญไขมัน ร่างกายก็จะยังคงอยู่ในโหมดเก็บสะสมไขมันต่อไปจนถึงเช้า นั่นคือเหตุผลที่ทำให้คุณตื่นมาแล้ว รู้สึกว่าร่างกายไม่กระชับ และลดไขมันได้ยากครับ การเปลี่ยนจากคาร์โบไฮเดรตแปรรูป ไปเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ที่มีใยอาหารสูงในปริมาณที่เหมาะสม คือกุญแจสำคัญในการควบคุมอินซูลินในช่วงเย็นครับ สิ่งที่ต้องงดข้อ 2 การกินดึกเกินไป The Timing Destroyer นี่ไม่ใช่เรื่องของประเภทอาหารเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของเวลาครับ การกินอาหารมื้อเย็น หรือแม้แต่ของว่างเล็กน้อย ก่อนเข้านอนน้อยกว่า 3 ชั่วโมง คือความผิดพลาดที่ทำลายการนอนหลับ และการเผาผลาญไขมันของคุณอย่างสิ้นเชิงครับทำไมต้องงดเด็ดขาด รบกวนการหลับลึก เมื่อคุณกินดึก กระเพาะอาหารและระบบย่อยอาหารของคุณจะยังคงทำงานอย่างหนักอยู่ครับ ร่างกายต้องดึงพลังงานไปใช้ในการย่อยอาหารทำให้อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น และระบบประสาทอยู่ในโหมดกระฉับกระเฉง ซึ่งทั้งสองอย่างนี้จะขัดขวางการเข้าสู่ช่วงหลับลึก Deep Sleep ซึ่งเป็นช่วงที่โกรทฮอร์โมนหลั่งสูงสุด การนอนหลับที่ไม่เข้าสู่ช่วงหลับลึกอย่างมีคุณภาพ ก็เท่ากับว่าคุณเสียโอกาสในการเผาผลาญไขมันที่ดีที่สุดไปครับ อินซูลินยังคงสูง การกินอาหารใด ๆ ก็ตามในช่วงก่อนนอน จะทำให้ระดับอินซูลินสูงอยู่แล้ว เมื่ออินซูลินสูง ก็แน่นอนว่าจะไปปิดกั้นการหลั่ง GH ทำให้ช่วงเวลา 8 ชั่วโมงที่คุณควรจะได้เผาผลาญไขมัน กลับกลายเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายกำลังจัดการกับอาหารมื้อสุดท้ายแทนครับ กฎง่ายๆ พยายามกินมื้อเย็นให้เสร็จสิ้น ก่อนเข้านอนอย่างน้อย 3 ชั่วโมง หรือ 4 ชั่วโมงได้ยิ่งดีครับ การเว้นระยะห่างนี้จะช่วยให้กระเพาะอาหารว่าง และระดับอินซูลินเริ่มลดต่ำลง จนเปิดโอกาสให้โกรทฮอร์โมนได้ทำงานอย่างเต็มที่ครับ สิ่งที่ต้องงดข้อ 3 อาหารไขมันทรานส์หรือทอด The Inflammation Trigger อาหารในกลุ่มนี้ไม่ได้กระตุ้นอินซูลินโดยตรงเท่าคาร์โบไฮเดรต แต่มันคือตัวกระตุ้นการอักเสบเรื้อรัง ที่ทำลายสมดุลของฮอร์โมน และกระบวนการลดไขมันของคุณโดยอ้อมครับ ตัวอย่างของทอดที่ใช้น้ำมันเก่าๆ อาหารแปรรูปที่มีไขมันทรานส์สูง ฟาสต์ฟู้ดทำไมต้องงดเด็ดขาด กระตุ้นการอักเสบ ไขมันที่ไม่ดีและสารที่เกิดจากการทอดซ้ำๆ จะกระตุ้นให้ร่างกายเกิดภาวะอักเสบในระดับเซลล์ครับ การอักเสบเรื้อรังนี้จะส่งผลเสียต่อความไวของอินซูลินทำให้เซลล์ดื้ออินซูลินได้ง่ายขึ้น และยังรบกวนการทำงานของฮอร์โมนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเผาผลาญ ย่อยยากและหนักท้อง อาหารทอดและไขมันทรานส์ต้องใช้เวลาย่อยนานมากทำให้เกิดอาการท้องอืด หรือกรดไหลย้อนได้ง่ายในเวลานอน ซึ่งจะลดคุณภาพการนอน และรบกวนการหลั่งโกรทฮอร์โมนเช่นกันครับ การกำจัด 3 สิ่งนี้ออกไปจากมื้อเย็น คือการเปิดประตูให้ร่างกายคุณได้เข้าสู่โหมดเผาผลาญไขมันอย่างมีประสิทธิภาพครับ ในบทต่อไปเราจะมาดูกันว่า 3 สิ่งที่คุณต้องกิน เพื่อเป็นวัตถุดิบในการซ่อมแซม และเป็นตัวกระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนในมื้อเย็นนั้นมีอะไรบ้างครับ พลาดไม่ได้นะครับ หมออยากให้ทุกท่านจำไว้เลยนะครับ ว่าเป้าหมายหลักของการกิน 3 สิ่งนี้ในมื้อเย็น คือการรักษาความคงที่ของระดับน้ำตาล และอินซูลินให้ต่ำที่สุด พร้อมกับมอบกรดอะมิโนที่เป็นวัตถุดิบในการซ่อมแซม และกระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนครับ การเลือกอาหารที่ชาญฉลาดเหล่านี้ จะเปลี่ยนการนอนของคุณจากการสะสมไขมัน ไปสู่การเผาผลาญไขมันครับ สิ่งที่ต้องกินข้อ 1 โปรตีนที่ย่อยง่าย The Repair and Stimulate Factor โปรตีนคือหัวใจสำคัญของมื้อเย็นสำหรับคนลดไขมันครับ แต่เราต้องเลือกโปรตีนที่ย่อยง่าย และไม่หนักท้อง เพื่อไม่ให้รบกวนการนอนหลับ โปรตีนคือวัตถุดิบ เมื่อเรากินโปรตีน ร่างกายจะย่อยสลายเป็นกรดอะมิโน ซึ่งกรดอะมิโนเหล่านี้จะถูกใช้เป็นวัตถุดิบหลักในการซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่สึกหรอระหว่างวัน และกระบวนการซ่อมแซมนี้เองที่เป็นตัวส่งสัญญาณให้ร่างกายหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาในปริมาณมากในช่วงหลับลึก กรดอะมิโนตัวกระตุ้น โดยเฉพาะกรดอะมิโนบางชนิด เช่น อาร์จินีน อาร์จินีน และออร์นิทีน มีคุณสมบัติในการกระตุ้นการหลั่ง GH โดยตรง การได้รับกรดอะมิโนเหล่านี้อย่างเพียงพอในมื้อเย็น จึงเป็นการกระตุ้น GH อย่างเป็นธรรมชาติ โดยไม่ไปกระตุ้นอินซูลิน เน้นโปรตีนเบาๆ ควรเลือกแหล่งโปรตีนที่ใช้เวลาย่อยไม่นาน และไม่หนักท้อง เช่น ปลาเนื้อขาว เช่น ปลาจาระเม็ด ปลากระพง เนื้อไก่ไม่ติดมัน ไข่ขาว หรือเต้าหู้ การหลีกเลี่ยงเนื้อแดงปริมาณมากๆในมื้อเย็น จะช่วยให้กระเพาะอาหารทำงานเบาลง และส่งเสริมการหลับลึกได้ดีกว่า คำแนะนำง่ายๆ ให้มีสัดส่วนของโปรตีนย่อยง่ายประมาณ 30% ของปริมาณอาหารทั้งหมดในมื้อเย็นของคุณครับ สิ่งที่ต้องกินข้อ 2 ไขมันดีจากพืช The Stable Energy Factor ไขมันดีคือสารอาหารที่ทำให้คุณรู้สึกอิ่มนานที่สุด และที่สำคัญที่สุดคือ แทบไม่กระตุ้นอินซูลินเลย นี่คือเหตุผลที่ไขมันดีเป็นมิตรกับโกรทฮอร์โมนอย่างยิ่งในมื้อเย็นครับ ควบคุมอินซูลิน เมื่อมื้ออาหารของคุณมีไขมันดีอย่างเพียงพอ ร่างกายจะปล่อยพลังงานอย่างช้าๆ และสม่ำเสมอ ซึ่งช่วยให้ระดับอินซูลินยังคงต่ำและคงที่ทำให้สวิตช์ GH ยังคงเปิดอยู่ตลอดช่วงที่คุณนอนหลับ ให้ความอิ่มยามค่ำคืน ไขมันดีช่วยป้องกันไม่ให้คุณรู้สึกหิวตอนกลางดึก ซึ่งเป็นความเสี่ยงหลับที่ทำให้หลายคนต้องลุกขึ้นมากินของว่าง และทำลายกระบวนการเผาผลาญไขมันในยามค่ำคืน แหล่งไขมันดีที่แนะนำควรเน้นไขมันดีจากพืชเป็นหลักในมื้อเย็น เช่น อะโวคาโด น้ำมันมะกอกบริสุทธิ์ ใช้เหยาะในสลัดหรือผักนึ่ง และถั่วเปลือกแข็งเมล็ดพืช เช่น อัลมอนด์ วอลนัท ในปริมาณน้อย ข้อควรระวัง แม้ว่าไขมันดีมีประโยชน์ แต่ก็มีแคลอรี่สูงเช่นกัน ดังนั้นการกินจึงควรอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะ ไม่ใช่การกินอย่างพร่ำเพรื่อครับ สิ่งที่ต้องกินข้อ 3 ใยอาหารจากผักใบเขียว The Buffer and Gut Health Factor ใยอาหารจากผักใบเขียว คือตัว buffer ที่สำคัญที่สุดในมื้ออาหารของคุณครับ แม้ว่ามื้อเย็นของคุณมีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนอยู่บ้าง ใยอาหารเหล่านี้จะเข้ามาทำหน้าที่ชะลอการดูดซึมน้ำตาล และส่งเสริมการเผาผลาญไขมันในยามค่ำคืน ชะลอการดูดซึมน้ำตาล ใยอาหารจะสร้างความเหนียวในทางเดินอาหารทำให้การย่อยและการดูดซึมกลูโคสช้าลงอย่างมาก ซึ่งช่วยป้องกันไม่ให้น้ำตาลพุ่งสูง และทำให้ระดับอินซูลินถูกควบคุมให้อยู่ในระดับต่ำและคงที่ การปลดปล่อยลำไส้ ผักใบเขียวเป็นแหล่งของแมกนีเซียมและใยอาหารพรีไบโอติกส์ที่ช่วยบำรุงจุลินทรีย์ในลำไส้ ลำไส้ที่แข็งแรงมีความเชื่อมโยงโดยตรงกับคุณภาพการนอนหลับที่ดีขึ้น ซึ่งการหลับลึกที่มีคุณภาพนี่แหละครับ คือตัวที่ช่วยให้โกรทฮอร์โมนหลั่งได้อย่างเต็มที่ที่สุด เน้นผักใบเขียว ควรกินผักใบเขียว เช่น ผักโขม คะน้า หรือบรอกโคลีให้ได้ประมาณ 50%ของปริมาณอาหารทั้งหมดในมื้อเย็นของคุณครับ สรุปกลุ่มที่ 3 การรวมโปรตีนที่ย่อยง่าย ไขมันดี และใยอาหารจากผักใบเขียว เข้าไว้ด้วยกันในมื้อเย็น คือการสร้างมื้ออาหารที่เป็นมิตรกับโกรทฮอร์โมนมากที่สุด มันคือมื้อที่ให้สารอาหารที่จำเป็นต่อการซ่อมแซม และกระตุ้น GH โดยไม่ไปกระตุ้นอินซูลิน ให้มาปิดสวิตช์การเผาผลาญไขมันของคุณครับ ในบทต่อไป หมอจะมอบเคล็ดลับเสริมที่เกี่ยวข้องกับเวลาการกิน และสารอาหารพิเศษ ที่จะช่วยให้คุณเข้าสู่ช่วงหลับลึกได้ง่ายขึ้น ซึ่งจะช่วยเสริมพลังให้กับ Growth Hormone Booster ที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วครับ อย่าพลาดนะครับ
หมออยากให้ทุกท่านลองนึกถึงมื้อเย็น เป็นเหมือนการวางแผนยุทธศาสตร์ก่อนการนอนหลับนะครับ เราต้องสร้างสภาพแวดล้อมภายในที่สมบูรณ์แบบที่สุด เพื่อให้ร่างกายพร้อมเข้าสู่ช่วงหลับลึก และพร้อมที่จะหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมาเผาผลาญไขมันได้อย่างเต็มที่ การจัดการเวลาและการเสริมสารอาหารพิเศษเหล่านี้คือตัวช่วยสำคัญครับ กฎ 3 ชั่วโมง กุญแจสู่การหลั่งโกรทฮอร์โมนเต็มที่ นี่คือกฎเหล็กที่คุณต้องจำให้ขึ้นใจเลยครับสำหรับคนลดไขมัน และต้องการกระตุ้นโกรทฮอร์โมน คือกินมื้อเย็นให้เสร็จสิ้นก่อนเข้านอนอย่างน้อย 3 ชั่วโมงครับ เหตุผลทางอินซูลิน ตามที่เราได้เรียนรู้กันนะครับว่าอินซูลินคือตัวปิดสวิตช์ GH การเว้นระยะห่าง 3 ชั่วโมงนี้ จะช่วยให้ร่างกายมีเวลาเพียงพอในการย่อยอาหารส่วนใหญ่ และลดระดับอินซูลินลงสู่ระดับพื้นฐาน ก่อนที่คุณจะหลับไปในที่สุด เมื่ออินซูลินต่ำลง สัญญาณในการหลั่ง GH ก็จะถูกเปิดใช้งานทันทีที่ร่างกายเข้าสู่ช่วงหลับลึก เหตุผลทางการนอน การเข้านอนขณะที่กระเพาะอาหารยังเต็มอยู่ จะทำให้ร่างกายต้องใช้พลังงานในการย่อยอาหาร ซึ่งจะไปเพิ่มอุณหภูมิร่างกาย และกระตุ้นระบบประสาททำให้คุณเข้าสู่ช่วงหลับลึกได้ยาก หรือนอนหลับอย่างไม่มีคุณภาพ การปล่อยให้กระเพาะว่าง จะช่วยให้ระบบประสาทสงบลง และเข้าสู่โหมดพักผ่อนได้ง่ายขึ้น ซึ่งเป็นการเตรียมตัวที่ดีที่สุดสำหรับการหลั่ง GH เคล็ดลับปฏิบัติ หากคุณวางแผนจะเข้านอนตอนตี 3คุณควรรับประทานมื้อเย็นให้เสร็จก่อน2ทุ่มครับ หากคุณหิวจริง ๆ หลังเวลานั้น ให้เลือกดื่มน้ำเปล่า หรือชาสมุนไพรที่ไม่เติมน้ำตาลเท่านั้น
เทคนิค Low GI หรือ GL Carb ทางเลือกคาร์โบไฮเดรตในมื้อเย็น หากคุณไม่สามารถงดคาร์โบไฮเดรตได้เลยในมื้อเย็น หรือคุณออกกำลังกายหนักจนร่างกายต้องการคาร์โบไฮเดรตเพื่อเติมไกลโคเจน หมอแนะนำให้คุณเลือกคาร์โบไฮเดรตที่มีค่า glycemic load GL ต่ำแทนคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวครับ ความแตกต่างที่สำคัญ คาร์โบไฮเดรตที่มีค่า GL ต่ำ เช่น ข้าวกล้อง ควีนัว มันเทศ ถั่วเลนทิล จะถูกย่อยและดูดซึมกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือดอย่างช้าและสม่ำเสมอ ซึ่งจะทำให้ระดับอินซูลินไม่พุ่งสูง เหมือนการกินข้าวขาวหรือเส้นก๋วยเตี๋ยว ปริมาณที่เหมาะสม กินในปริมาณที่จำกัด โดยให้สัดส่วนอยู่ที่ประมาณ 20%ของจานอาหารทั้งหมด และที่สำคัญคือต้องกินหลังโปรตีนและใยอาหารเสมอ ตามกฎ Protein First ที่เราได้เรียนรู้ไปแล้ว เพื่อให้ใยอาหารช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลอีกชั้นหนึ่ง ผู้ช่วยพิเศษก่อนนอน แมกนีเซียม และสังกะสี การเสริมแร่ธาตุและวิตามินบางชนิดในช่วงก่อนนอน สามารถช่วยให้คุณเข้าสู่ช่วงหลับลึกได้ง่ายขึ้น ซึ่งจะช่วยเสริมพลังให้โกรทฮอร์โมนหลั่งได้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ แมกนีเซียม นี่คือแร่ธาตุแห่งความผ่อนคลายครับ แมกนีเซียมช่วยคลายกล้ามเนื้อ และสงบระบบประสาท โดยการควบคุมสารสื่อประสาทที่ชื่อว่ากาบา ซึ่งเป็นสารที่ทำให้ร่างกายเข้าสู่โหมดพักผ่อน การได้รับแมกนีเซียมอย่างเพียงพอ จึงเป็นการเตรียมร่างกายให้พร้อมสำหรับหลับลึกที่มีคุณภาพ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ GH ทำงานหนักที่สุด แหล่งอาหาร ผักโขม เมล็ดฟักทอง ดาร์กช็อกโกแลต สังกะสี zinc สังกะสีมีบทบาทสำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกัน และยังช่วยในการสร้างฮอร์โมนอีกหลายชนิด การขาดสังกะสีสามารถส่งผลเสียต่อคุณภาพการนอนหลับได้ การได้รับสังกะสีที่เพียงพอจะช่วยสนับสนุนการทำงานของฮอร์โมนโดยรวม รวมถึงการทำงานของโกรทฮอร์โมนด้วย แหล่งอาหาร เมล็ดฟักทอง เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน เคล็ดลับสุดท้าย ลองดื่มน้ำอุ่น หรือชาคาโมไมล์ที่ไม่เติมน้ำตาลเล็กน้อยก่อนเข้านอน 30 นาที เพื่อช่วยให้ร่างกายผ่อนคลาย และเข้าสู่โหมดพักผ่อนครับ การนำเคล็ดลับทั้งหมดนี้ไปใช้ คือการสร้างมื้อเย็นที่ไม่เพียงแค่ไม่อ้วน แต่ยังช่วยให้คุณเผาผลาญไขมัน ในขณะที่คุณกำลังฝันหวานอีกด้วยครับ ในบทสุดท้าย หมอจะสรุปแผนปฏิบัติ 7 วัน พร้อมตัวอย่างเมนู เพื่อให้คุณเริ่มใช้เคล็ดลับเหล่านี้ในครัวของคุณได้ทันทีครับ
หมออยากให้ทุกท่านมองแผนปฏิบัติการ 7 วันนี้เป็นเหมือนการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ส่วนตัวนะครับ โดยมีเป้าหมายคือการลดระดับอินซูลินให้ต่ำลง ก่อนที่คุณจะเข้านอน เพื่อเปิดสวิตช์โกรทฮอร์โมนให้ทำงานได้อย่างเต็มที่ และผลลัพธ์ที่คุณจะสังเกตได้ชัดเจนที่สุดใน 7 วันนี้คือ คุณภาพการนอนหลับที่ดีขึ้น และความรู้สึกกระชับของร่างกายในตอนเช้าครับ
หลักการจัดจานมื้อเย็นเพื่อกระตุ้นโกรทฮอร์โมน ก่อนเริ่มแผนปฏิบัติการ ให้คุณจำหลักการจัดจานง่าย ๆ นี้ไว้ครับ ซึ่งเป็นหลักการที่ช่วยควบคุมอินซูลิน และให้สารอาหารซ่อมแซมได้ดีที่สุด ผักใบเขียวหรือใยอาหาร 50%ครึ่งหนึ่งของจานต้องเป็นผัก เน้นผักใบเขียว บล็อกโคลี ถั่วฝักยาว เพื่อให้ได้ใยอาหารสูงและแมกนีเซียม โปรตีนย่อยง่าย 30%อีกส่วนหนึ่งคือโปรตีน ปลา ไก่ไม่ติดมัน เต้าหู้ เพื่อซ่อมแซมและกระตุ้น GH คาร์บเชิงซ้อนไขมันดี 20%ส่วนที่เหลือคือคาร์โบไฮเดรตที่มีค่า GL ต่ำ เช่น ข้าวกล้องเล็กน้อย หรือไขมันดี อะโวคาโด น้ำมันมะกอก กฎเหล็กที่ต้องทำทุกวัน กฎ 3 ชั่วโมง ใน 7 วันนี้ หมอขอให้คุณกำหนดเวลาอาหารเย็นให้เสร็จสิ้นก่อนเข้านอน 3 ชั่วโมง ให้เป็นภารกิจสำคัญที่สุดครับ ตัวอย่างเช่น หากคุณตั้งใจจะเข้านอนเวลา 22นาฬิกา30 นาที คุณต้องวางช้อนให้เสร็จก่อน 19นาฬิกา30 นาที การทำเช่นนี้เป็นการรับประกันว่าระดับอินซูลินของคุณจะลดลงสู่ระดับพื้นฐาน ก่อนที่ร่างกายจะเข้าสู่ช่วงหลับลึกทำให้ GH ทำงานได้อย่างไม่ถูกรบกวนครับ ตัวอย่างเมนู 3 สูตรเด็ดที่ทำง่าย เพื่อให้ง่ายต่อการเริ่มต้น หมอขอแนะนำ 3 สูตรมื้อเย็นที่เป็นมิตรต่อโกรทฮอร์โมน ที่คุณสามารถสลับสับเปลี่ยนได้ตลอดสัปดาห์ครับ สูตรที่ 1 ปลาแซลมอนย่างกับผักนึ่ง โปรตีนไขมันดี ปลาแซลมอนย่างหรืออบ โปรตีนสูงและโอเมก้า 3 ที่ช่วยลดการอักเสบ ใยอาหาร บล็อกโคลีและหน่อไม้ฝรั่งนึ่ง แหล่งแมกนีเซียมและใยอาหารที่ดีเยี่ยม คาบไขมันเสริม เหยาะน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์เล็กน้อย หรือกินคู่กับมันหวานปริมาณน้อย สูตรที่ 2 ไก่ผัดผักใส่ขิง เลี่ยงน้ำมันเยอะ โปรตีน อกไก่หั่นชิ้น โปรตีนย่อยง่าย ใยอาหาร ผักคะน้า แครอท หรือเห็ด ผักที่มีใยอาหารสูง เทคนิค ผัดด้วยน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันมะกอกเล็กน้อย และใส่ขิงหรือขมิ้น เครื่องเทศต้านอักเสบ งดน้ำตาลและน้ำมันหอยสูตรปกติ ให้ใช้เกลือและพริกไทย หรือซอสถั่วเหลืองลดโซเดียมแทน สูตรที่ 3 ซุปไก่ใสกับเต้าหู้นิ่ม โปรตีน เนื้อไก่ฉีกหรือเต้าหู้นิ่ม โปรตีนเบาๆ ที่ย่อยง่ายมาก ใยอาหาร ใส่ผักกาดขาว ผักโขมหรือแครอทลงไปต้ม เทคนิค ซดร้อนๆก่อนเข้านอน แต่ต้องก่อน 3 ชั่วโมง ซุปใสเป็นมิตรต่อระบบย่อยอาหาร ทำให้ไม่หนักท้อง และช่วยให้อุณหภูมิร่างกายลดลงง่ายขึ้น เพื่อส่งเสริมการนอนหลับ การสังเกตความสำเร็จใน 7 วัน เมื่อคุณทำตามแผนนี้อย่างสม่ำเสมอ หมออยากให้คุณตั้งใจสังเกตการเปลี่ยนแปลงนี้ครับ เพราะนี่คือหลักฐานที่บ่งบอกว่าโกรทฮอร์โมนของคุณเริ่มทำงานแล้ว คุณภาพการนอนหลับ ฉันรู้สึกหลับลึกมากขึ้นหรือไม่ ตื่นกลางดึกเพราะหิวน้อยลงไหม ความกระชับตอนเช้า เมื่อตื่นมาแล้ว ท้องแบนลง หรือรู้สึกว่าร่างกายกระชับขึ้นเล็กน้อยหรือไม่ นี่คือสัญญาณว่าร่างกายดึงไขมันมาใช้จริง พลังงานยามเช้า ฉันตื่นเช้ามาแล้ว รู้สึกสดชื่น และมีพลัง พร้อมเริ่มวันใหม่โดยไม่ต้องพึ่งกาแฟทันทีไหม การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้จะมอบแรงจูงใจที่ส่งพลัง ให้คุณรู้ว่าการกินอาหารที่ถูกต้องก่อนนอน คือกุญแจสำคัญในการเผาผลาญไขมันที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมงครับ จงเปลี่ยนมื้อเย็นให้เป็นมื้ออาหารแห่งการลดไขมัน นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าทำไมน้ำหนักถึงลดช้า ทั้งที่ก็พยายามออกกำลังกาย และควบคุมอาหารมาทั้งวันแล้ว คุณอาจจะโฟกัสผิดจุดครับ เพราะช่วงเวลาทองคำของการเผาผลาญไขมันที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่โรงยิม แต่คือช่วงที่คุณนอนหลับครับ ในคลิปนี้เราจะมาเปิดเผยเคล็ดลับที่เรียกว่า มื้อเย็นบำบัด ที่ออกแบบมาเพื่อทำงานร่วมกับฮอร์โมนหลักของการซ่อมแซม และเผาผลาญไขมัน นั่นคือ Growth Hormone GH ครับ GH จะหลั่งออกมามากที่สุดในช่วงหลับลึก แต่มีฮอร์โมนตัวร้ายอย่างอินซูลิน ที่คอยปิดสวิตช์การทำงานของมันอยู่ตลอดเวลา หมอจะพาคุณไปเจาะลึก 3 สิ่งที่คุณต้องงดเด็ดขาดในมื้อเย็น เพราะสิ่งเหล่านี้คือตัวขัดขวาง growth hormone ที่ทรงพลังที่สุด เช่น การกินคาร์โบไฮเดรตแปรรูป หรือการกินดึกเกินไป ซึ่งจะทำให้คุณเสียโอกาสในการเผาผลาญไขมันไปอย่างน่าเสียดาย แต่เราไม่ได้มาแค่ห้ามครับ หมอจะเผย 3 สิ่งที่คุณต้องกิน ที่เป็นเหมือนวัตถุดิบซ่อมแซม และตัวกระตุ้น GH จากธรรมชาติ เช่น การเลือกโปรตีนที่ย่อยง่าย และไขมันดีจากพืช รวมถึงเทคนิคสำคัญที่สุดอย่างกฎ 3 ชั่วโมง ที่จะช่วยให้ระดับอินซูลินของคุณต่ำพอที่จะเปิดโอกาสให้ growth hormone ทำงานได้อย่างเต็มที่ในยามค่ำคืน ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนการนอนหลับของคุณ ให้กลายเป็นการเผาผลาญไขมันแบบอัตโนมัติ และตื่นเช้ามาอย่างรู้สึกกระชับ และสดชื่น พลาดไม่ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อให้ร่างกายคุณได้เรียนรู้สูตรลับนี้ก่อนใครครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเคล็ดลับมื้อเย็นบำบัด และกลไกการทำงานของ Growth Hormone ที่เราได้เจาะลึกกันในวันนี้ หมอขอขอบคุณทุกท่านจากใจจริง ที่อยู่ฟังจนจบคลิปนะครับ การที่คุณใช้เวลาทำความเข้าใจเรื่องนี้ แสดงว่าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนการนอนหลับของคุณ ให้เป็นโรงงานเผาผลาญไขมันอย่างจริงจังแล้วครับ เราได้เรียนรู้ร่วมกันแล้วนะครับว่า การลดไขมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการอดอาหารอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับการควบคุมฮอร์โมนอินซูลินในช่วงเย็น เพื่อให้ฮอร์โมนพระเอกของเราอย่าง growth hormone ได้หลั่งออกมาทำงานอย่างเต็มที่ เราได้จัดการกับตัวขัดขวางที่สำคัญที่สุด ทั้งคาร์โบไฮเดรตแปรรูป และการกินดึกเกินไป ซึ่งเป็นตัวการปิดสวิตช์ GH อย่างรวดเร็ว และเราได้ค้นพบ 3 สิ่งมหัศจรรย์ที่ต้องกินในมื้อเย็น นั่นคือ โปรตีนย่อยง่าย ไขมันดี และใยอาหารจากผักใบเขียว ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือวัตถุดิบสำคัญที่ช่วยซ่อมแซมร่างกาย และกระตุ้นการหลั่ง GH โดยไม่ทำให้ระดับน้ำตาลพุ่งสูง ที่สำคัญที่สุดคือกฎ 3 ชั่วโมง ที่จะช่วยจัดระเบียบเวลาการกินของคุณ ให้ร่างกายพร้อมสำหรับการเผาผลาญไขมันในยามค่ำคืน หมออยากให้คุณเริ่มต้นทำตามแผนปฏิบัติการ 7 วันที่ได้แนะนำไปนะครับ ลองสังเกตความรู้สึกของตัวเองในตอนเช้าดูว่าท้องคุณแบนลง แล้วรู้สึกกระชับขึ้นบ้างไหม การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนี้จะสร้างความแตกต่างอย่างยิ่งใหญ่ต่อการลดไขมัน และคุณภาพชีวิตของคุณครับจำไว้ว่าการจัดการมื้อเย็นอย่างชาญฉลาด คือการให้ร่างกายคุณได้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ แม้ในขณะที่คุณพักผ่อนครับ ขอให้ทุกท่านตื่นมาพร้อมกับร่างกายที่กระชับ และพลังงานที่ยอดเยี่ยมในทุกๆวันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ